ก็ก่อนอื่นต้องออกมาขอโทษแทนน้อง ที่อยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่น้องเขาออกมาพูด ว่ารถทหาร ที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ คือด้วยความที่น้องนี่ยังเด็กมากนะครับ แล้วก็คงจะเครียดที่เกิดปัญหาอุปสรรค น้ำไปท่วมบ้านท่วมช่องเข้าอะไรนะครับ ไอ้รถนี่จะเข้ารถทหารจะเข้าไปช่วยคนป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไงอันตรายอย่างเงี้ยก็ขับเข้าไป เวลารถขับเข้าไปมันก็จะมีคลื่นครับรถมันจะบ่าน้ำเข้าไปมันก็จะเป็นคลื่นอาจจะซัดไปโดนบ้านน้องเขาบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับ ก็ด้วยความที่ยังเป็นเด็กน้อยเหลือเกินนะครับอายุก็ผมว่าอายุยังไม่เท่าไหร่20 กว่าไม่เกิน30นะครับ ก็ออกมา ว่า นะครับ แต่ผลที่น้องมาว่ามันแชร์ไปในโลกออนไลน์เนี่ยผลกระทบกลับมาเนี่ย คนก็ไปลุมด่าไอ้น้องคนนี้สิ คนเดือดร้อนมัน3จังหวัดชายแดนภาคใต้คนเดือดร้อนมันเยอะจริงๆนะครับทหารเขาก็มันไม่ใช่หน้าที่ทหารนะ ทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาตินะครับ แต่ทหารเขาก็มีน้ำใจ ระดมสรรพกำลังระดม รถ ซึ่งส่วนใหญ่รถทหารนี่จะสูงรถล้อยางจะสูงเขาก็เข้าไปช่วยเขาเหนื่อยด้วย นะครับ พอไปว่าแล้วมันแชร์ในโลกออนไลน์มันก็เกิดผลกระทบ คนก็ไปลุมด่าไอ้น้องคนนี้ว่ามึงจะพูดทำไม นะครับล่าสุดน้องเขาออกมาขอโทษแล้วนะครับออกมาขอโทษ ด้วยความที่ยังเป็นเด็กน้อยอาจจะเครียดด้วยนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับ ทหารเขาออกมาช่วยมันไม่ใช่หน้าที่เขาแล้วครับแต่เขาออกมาช่วย นะครับตำรวจตระเวนชายแดน ตำรวจภูธรฐานตัวเองบ้านพักตัวเองก็โดนน้ำท่วมเหมือนกัน แต่ก็ออกไปช่วย เพราะว่ามี ยานพาหนะตำรวจไม่มียานพาหนะก็มีตชด.มีรถ V150 ล้อยางอ่ะที่จะสูงหน่อยนะครับหรือรถบรรทุก6ล้อทุกคนออกไปช่วยกัน นะครับแต่พอไอ้น้องออกมาพูดอย่างนี้แล้วแชร์ไปในโลกออนไลน์มันก็เป็นไฟลามทุ่ง เป็นไฟลามทุ่งเข้าไปพอไฟลามทุ่งเข้าไปเนี่ยผลกระทบมันเกิดสิครับ เกิดกับคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือ นะฮะ มันไม่ได้ลูกต้องใจเย็นหนูต้องใจเย็นหน่อยนะครับคือ ถ้าไปดูเราไม่รู้หรอกว่าน้องคนนี้ เขา ทำ case study ต้องทำ case study ครับว่าน้องคนนี้เขาอาจจะมีปัญหาทางครอบครัวส่วนตัวนะครับญาติพี่น้องอาจจะ เป็น ใครที่ ถูกทหารจับกลุ่มหรือตัวน้องเขาอาจจะคับแค้นใจแต่คำพูดของคนคนเดียวยิ่งน้องเป็น ดาว TikTok เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยเนี่ยมันจะเป็นไฟลามทุ่งไปผลเสียมันคนที่เขารอความเดือดร้อนมันมีเยอะนะ พี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็ อยู่ก็ลำบาก นะครับอยู่ก็ลำบากอยู่แล้วทำมาหากินก็ลำบากยากจนก็ยากจนอยู่แล้วไปประสบ อุทกภัยเข้าไปอย่างนี้อีก มึงก็ไอจะคิดอะไรจะพูดอะไรหนูต้องระมัดระวังปากหน่อย ถ้ามึงพูดมึงบ่นอยู่บนชั้นบนของบ้านมันก็ไม่เป็นไรเสือกบ่นออกสื่อด้วย มันทำให้คนเขาอยากจะไปช่วยคนเขาอยากจะบริจาคไป นะครับมันก็ ไม่ดีนะครับมันเป็นเรื่องของคนคนเดียวจะทำให้คนอื่นเขาเสียไปด้วยเดือดร้อนไปด้วยนะครับ หนูจะคิดอะไรจะพูดอะไรต้องระมัดระวังปาก พูดคนเดียวบ่นคนเดียวด่าคนเดียวไม่มีใครได้ยินมันไม่มีปัญหานะครับ คนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เขาเดือดร้อนจริงๆเขาก็ ลำบากเขาต้องการความช่วยเหลือนะลูกนะหนูต้องคิดหน่อยนะครับ ต้องคิดหน่อยนะฮะ เราอย่าไปสนใจปัญหาเล็กๆน้อยๆเลยครับ ทั้งทหารตำรวจข้าราชการฝ่ายปกครองหรืออาสามูลนิธินะครับพี่น้องชาวไทย ลงไปช่วยกันคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คนจนๆยังมีเยอะครับ ช่วยกันได้ช่วยกันให้เต็มกำลังเลยครับเป็นน้ำใจเรานะครับเป็นน้ำใจของ คนไทยนะครับ อย่าไปเอาไอ้ประเด็นของเด็กคนหนึ่ง มันปากแล้วมันพูดมาเลยนะครับ ดีแล้วที่น้องออกมาขอโทษออกสื่ออย่างเงี้ยนะครับ ดีแล้วดีแล้วหนูต้องรีบออกมาขอโทษให้เร็วนะครับไม่นั้นกระแสมันจะลามและคนเขาจะไม่ไปช่วยกัน คนไม่ไปช่วยเนี่ยมันก็จะลำบาก ไอ้คนที่มีฐานะมันไม่เป็นไรครับ แต่ไอ้คนตัดยางลูกจ้างคนที่เขายากจนล่ะ มันลำบากครับนะหนูจะทำอะไรนี่หนูต้อง คิดให้รอบคอบก่อนลูกเดี๋ยวนี้สื่อออนไลน์มันไปเร็วไงนะฮะ